สวัสดีครับอยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะพาไปดูลีกเกาหลีใต้กันบ้างนะครับเป็นโคโวลีกครับในฤดูกาลนี้
แต่ก่อนไปรับชมขอแนะนำร้าน Panda Store Premium ที่บริการ Netflix Premium แบบ 4K และ YouTube Premium ดูคลิปแบบไม่มีโฆษณามากวนใจ มาพร้อมโปรโมชั่นที่สุดคุ้ม Netflix เริ่มต้นเพียง 58 บาท มีทั้งแบบรายวัน รายเดือน และรายปี ส่วน YouTube เริ่มต้นเพียง 49 บาท มีบริการมากกว่า 60 แอป มีแอดมินดูแลตลอดการใช้งาน ใครที่อยากได้แพ็กเกจสุดคุ้ม แอดไลน์ Panda PM สแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ แคปหน้าจอบอกว่ามาจากช่อง fun volleyball รับวันดูฟรีเพิ่มไปเลย 2 วัน
ซึ่งก็มีนักกีฬาวอลเลย์บอลไทยเรานะครับไปเล่นลีกเกาหลีเนี่ยถึง 2 คนเลยนะครับ ก็คือมีทางโมเมธนชาสุขสดนะครับคนนี้เลย แล้วก็อีกคนหนึ่งก็เป็นทางวิภาวีสีทองครับ ซึ่งในตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับโอกาสให้ลงเล่นเลยนะครับสำหรับวิภาวี เพราะว่ายังหายเจ็บไม่ 100%นะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าวิภาวีเนี่ยจะสามารถลงสนามได้เมื่อไหร่ก็ต้องรอติดตามนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะพาไปดูโมเมธนชาสุขสดครับ ในเกมล่าสุดก็คือต้องบอกว่าเล่นดีมากๆเลยนะครับ ช่วยทีมเอาชนะทางทีม RS นะครับไปได้อย่างสุดมันเลยทีเดียว 3 เซตรวดเลยนะครับ ด้วยสกอร์ 27-25 25-20 แล้วก็ 25-15 นะครับ ซึ่งทีมไฮพาสของโมเมนี่ก็ช่วยกันเล่นดีมากๆเลยนะครับ MVP ในเกมนี้ก็คือคิมจองมินนะครับ แล้วก็โมเมก็ทำไป 10 แต้ม โมมา 10 แต้มนะครับ ตัวบีหลัง แล้วก็คังโซวีนนะครับ 16 แต้มครับ เกมนี้ก็คือทุบทาง RS ไปแบบจุกๆเลยนะครับสำหรับทางไฮพาสของโมเมครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูคลิปน่ารักน่ารักนะครับ เป็นโมเมนต์ที่ต้องบอกว่าประทับใจมากๆเลยหลังจบเกมนะครับ นี่เลยครับ โอ้โห เป็นโมเมนะครับ ต้องบอกว่าแสบมากๆเลยนะครับ เป็นจังหวะที่โค้ชนี่ครับ ก็กำลังให้สัมภาษณ์อยู่ครับ แล้วก็นี่ก็เป็นเหมือนช็อตไฮไลท์ของเกมนี้เลยนะครับ คือถ้าชนะเนี่ยก็คือจะให้นักกีฬานะครับในทีมก็คือช่วยกันเทน้ำใส่โค้ชนะครับ ดูครับ โอ้โห น่ารักมาก นี่ครับโมเมก็คือแสบสุดแล้วนะครับ อยู่ข้างหลังป้ายนี้เลยนะครับ โอ้โห ดูครับ โค้ชวางไมค์ก็คือนี่ครับ โอ้โห สาดกันยับเลย สาดกันแบบ โอ้โห ถล่มเลยนะครับ เอ็นดูโค้ชมากๆเลยนะครับ มีความสุขกันมากๆเลยสำหรับทีมนี้ในเกมในแมตช์นี้ เพราะว่าเอาชนะไป 3 เซตรวดเลยนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย โมเมก็อยู่กับไฮพาสมา 3 ฤดูกาลแล้วนะครับ ต้องบอกว่าไฮพาสนี่คือติดใจหนักอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าโมเมนี่คือเล่นดีเลยนะครับ อยู่กับลีกเกาหลีก็คือเล่นหัวเสานะครับสำหรับโมเม ซึ่งในตอนนี้ก็คือไฮพาสชนะทุกนัดเลยนะครับ แต่แพ้ทีมเดียวนั้นก็คือทางทีม AI Pepper นะครับ ทีมของชิมามุระครับ ซึ่งเล่นดีเลยนะครับสำหรับทีมของชิมามุระครับ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ยังไงเราก็ฝากรอชมรอเชียร์แล้วก็รอดูกันต่อนะครับ ยังเหลืออีกหลายแมตช์หลายนัดเลยนะครับสำหรับลีกเกาหลีใต้ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวออกมานะครับ บอกว่าโมเมเนี่ยอาจจะไม่ได้มาเล่นซีเกมที่ไทยนะครับ เพราะว่าเหมือนคำให้สัมภาษณ์ของโค้ชออสล่าสุดนะครับ เหมือนว่าโค้ชออสเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์บอกว่าเราจะใช้ชุดตัวหลักแล้วก็ผสมกับดาวรุ่งนะครับ เพื่อไปแข่งในศึกซีเกมครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นตัวหลักเนี่ย ก็น่าจะเป็นเพียวบีมบิ๋มนะครับ ประมาณนี้ส่วนโมเมก็น่าจะคิดว่าไม่น่าจะได้มาซีเกมครับ แต่ก็อยู่เกาหลีสบายสุดแล้วนะครับสำหรับโมเมก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยสวัสดีครับ